สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพามาชมนะคะ สวนหน้าบ้าน สวนหลังบ้านนะคะ วันนี้อุณหภูมิสูงมากเลยค่ะ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณเกือบสี่สิบองศานะคะ สี่สิบกว่าองศา ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับนี่เหี่ยวหมดเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะ อุณหภูมิวันนี้สูงมาก ไปชมกันเลยค่ะ ผลมีผลอะไรบ้างที่เสียหายนะคะ ประเทศออสเตรเลียนะคะ โอ้โห หน้าบ้านก็โดนเผา อือหือ เหี่ยวไปหมดเลย ดูเมลอนต่อนะคะ เมลอน ฮันนี่ดิวนะคะ ลูกนี้ฮันนี่ดิว โดนไฟ โดนแดดเผา อีกลูกหนึ่ง อันนี้ดีหน่อย อันนี้ฟักทองนะคะ ผลไม้โดนแดดเผา อันนี้ก็ฮันนี่ดิว ต้องหาเอาเศษใบไม้นะคะ มาคลุมไว้ อันนี้ก็สองลูกนะคะ ฮันนี่ดิวอีกสองลูก ดูฮันนี่ดิว อันนี้ไม่โดน นี่ลูกหนึ่ง อันนี้น่าจะแก่แล้วนะคะ ฮันนี่ดิว อันนี้ไม่โดนแดดเผา ผักทุกอย่างนะคะ โดนแดดเผาหมดเลย โอ้ ฟักทองไม่รอดค่ะ ร่วงซะละ ไม่รอดละ โอ้โห ส้มก็โดนเผา ตายหมดเลย เหี่ยวลงไปเลยนะคะ โอ้โห ดูใบ โดนแดดเผา มะเขือก็โดน โอ้โห เหี่ยวหมดเลย ตายหมดเลย ข้าวโพดก็โดน อือหือ โอ้ว้าว เหี่ยวลงหมดเลย แดดจัดทุกวันเนี้ย โอ้ วันนี้แดดร้อนมากเลย มาดูผลไม้ที่ ปลูกไว้นะคะ โอ้โห เฉาหมดเลยค่ะ แอปเปิลนี่ก็เฉาหมดเลย อุ้ยน่าสงสารมาก ไหม้เลยค่ะ ไหม้ ไหม้จริงๆ สงสัยจะกินไม่ได้แล้วนี่ โดนแดดเผาวันนี้สามสิบแปดองศานะคะ สามสิบแปด สามสิบเก้าองศา โอ้โห ไหม้เลยค่ะ ดูอีกกิ่งสี โอ้โห เหมือนกันเลยค่ะ แดดเผา เกรียมเลย อันนี้ดีนิดนึง ไม่โดน แต่ก็มีนิดนึงนะคะ ไหม้บริเวณนี้ค่ะ อือหือ